จริงนะเดี๋ยวเจ๊กลัวนี่อันนี้ก็มีนี่เจ๊
ของเล่นเด็กนะคะ ที่ป้าบุญคาเฟ่
เจ๊อันนี้ดีกว่า
ระยอง
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ไปเลย ไปเลยไปเลย โอ้มีความสุข โอ้ เรื่องนี้แล้วมีความสุขมันยิ้มไปเลย
<laughs> โอ้ เล่นสิลูก ไปเล่นไหนก็ไปเล่นเลยไป ไปเร็วเร็วเร็ว โอ้ดูเขา
ที่ไหน ที่ไหนนู้นเลย
เอาแล้วค่ะ
มีอันใหญ่ด้วยนะอันใหญ่อยู่นู้นเลยนะ
มันสูงไปไหมอ่ะ หนุนไปอ้อมทำไมลูก ขึ้นทางนี้ค่ะ
บันไดนู้นบันไดอยู่นี่ ไปเลยเดี๋ยวไปรอ เสื้อยังตื่นเต้นอยู่เลยเสื้อยังอึ้งอยู่ อ่ามามาใส่แบบนี้เลย เย้ เย้
ว้าย
เย้
สนุก สนุกไหมคะ
เอาอะไรอีกครับ
อุ้ยเยอะแยะเลยลูกไปเลยไป โอ้โห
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 หมุนหมุนเลยหมุนหมุนเลย โอ้โหโอ้โหมีโหนด้วย เย้ อุ้ยดูดิช้างมันมีเสียงด้วย
เอ๋
เย้
ระวังนะ มาม้ามาแล้วค่ะ เออ ปล่อยเดินเลย เอาลงมาค่ะ ลงมาเลยค่ะ โอ้โห เล่นอันอื่นบ้างก็ได้ลูก หรือไปเล่นอันนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยหนุน อันนี้ก็เล่นได้เนี่ย
เดี๋ยวไปนั่งที่ดู
นางชอบเล่นอันนี้นะคะ เร็วๆ โอ้โห
เรือบินครับเรือบินครับ
บินแล้วเนี่ย บินแล้วโอ้โห
เรือบินครับ
เจ๊เจ๊จะขึ้นไปทำไม โอ้ย
ต้องไปขี่นี่เหรอ
โอ้ย ขาสั่นไปไปขึ้นขึ้นเลยลูก
เจ๊ขึ้นเองเหรอ เจ๊ขึ้นเองเหรอเนี่ยน้องน้องหยิบเบียร์เครื่องบินด้วย
หนูไปแย่งน้องตลอดเลยเอาเกลือครับ เกลือครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกลือ
เยอะเยอะเยอะ
สนุกเลย ว้าย เอาเร็วเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว เย้ ว้าย เกลือ เกลือ เย้ เกลือ เจเจนี่เล่นตรงนี้ก็ได้เอาน้องลงด้วยเร็ว เอาลงตรงนี้เลยให้น้องลงด้วยเร็ว
เดี๋ยวลงด้วยกันกับน้องนะ น้องมาแล้วน้องมาแล้ว ไปเลยไปดูกับน้องเลย
เอาดีๆค่ะ โอ้ยหน้าไถเลยนั่นน่ะ
สนุกสนุก ไป งงเลย อ่ะไป
จ้าเอ๋ โอ้
ความพยายามเป็นสุข ความพยายาม
จ้าเอ๋ มานี่แล้วมานี่แล้ว โอ้จะไปลงอันนี้เลยเหรอลูก
เอาเลยเกี้ยลงเลยลงก่อนเดี๋ยวเกี้ยลงดีๆเดี๋ยวเกี้ยลง
ป้าจับลูกลงดีๆ
เกี้ยลงไปก่อนเกี้ยลง อ่าเดี๋ยวให้หนูเดี๋ยวให้เกี้ยลงเดี๋ยวให้เกี้ยลงเกี้ยลง
จ้าเอ
เกี้ยพร้อมนะ เกี้ยพร้อมมาจับนะมาจับนะ
อังเกอร์มา มันจะลงให้ไหมล่ะน่ะ
ลงเลยลงเลย
โอ้ยโอ้ย
ลงเลยจับนะ ไปเลย
ว้าย จ้าเอ
พร้อมไหมนะเกี้ยเอาเลย
มาลงแรงเดียว
เอาเดี๋ยวเจ๊มาเดี๋ยวเจ๊มา
อ่ะเจ๊ลงมาเจ๊ลงมา
แย่แล้ว
เจ๊ลงอันนี้สิ
แย่เจ๊ลงนี้เลยต้อนรับต้อนรับ
โอ้ยมันก็เล่นอยู่อันเดียวเนาะ
คนจะเล่นเยอะเลย นะ เกือเกือพร้อมนะเกือพร้อมนะป้าลง เกือลงไหมเกือลงไหม
โอ้ยระวังลูก
เกือลงไหม จะลองเลย อ่ะหลบเขาหน่อยหลบ
เอา ลง
เนี่ยโอเคไปไปไป
มันจะไปขึ้นแต่ข้างบน
ขาอ่อนเลยไหม ขาอ่อนเลยไหม
เจ๊จ๋า เจ๊จ๋า
เออ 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 พอไหมคะ
พอยัง
พอไหมลูกเอาอยู่ปะ พอหรือยัง อันไหนอะลูกเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวจะเล่นหมดทุกอันแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วมั้งไป ไปเลยไป